ยาดานางเอกเลยนะ นางเอก
ขอบคุณนะคะ
ยี่สิบสองธันวาคมสองห้าหกเจ็ด วัดบางซ้ายในอยุธยา
โลละร้อย
ซื้อทุเรียนก้านยาวกิโลละร้อยบาท สี่ลูกเจ็ดร้อยบาท
สามโลครึ่ง เจ็ดร้อยสี่ลูกเจ็ดร้อย ปูม้า กิโลละห้าร้อยห้าสิบ พันหนึ่งร้อย สองโล สองโลกว่า ข้างทางนั้น ชายทะเลบางขุนเทียนกรุงเทพมหา เฮ้ยคนละลำเว้ย โลละร้อย บางขุนเทียน อ๋อต้อง
อันนี้กลับบ้าน
อันนั้นกลับบ้าน สองลูกนู้นน่ะสองลูกนะกินเลย สามโลครึ่ง เจ็ดร้อย สี่ลูกเจ็ดร้อย
ดูการแต่งตัวละโถทันละสมัย ไอ้พวกผู้ชายละมองจ้อง เอวยี่สิบหกละอกสามสิบห้าละแต่ไอ้ที่ยังว่าลืมว่า อะสิ่งที่อยู่ข้างในละแม่มันใหญ่ละถนัดยามเดินก็ขัดขัดของของ ผู้ชายเห็นหุ่นละต้องน้ำลายไหล ผู้ชายเห็นหุ่นต้องน้ำลายไหล บอกว่า เชฟใหญ่น่าลอง
ทุเรียนเขียน สุกแล้ว วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกแปด
ตำบลสองห้องและตำบลบ้านเสี้ยว
วสองวสอง
ต่างๆเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชน
นี่ภูใหญ่สวยงามมาก
เช่นเดียวกับที่จังหวัด
โอเค
อ้าวไอ้ป้า แม่นี่ นี่ดูกล้องนี่ดูกล้องนี่แม่ ดูกล้องนี่ ขอบคุณครับ
ลูกชายสุดที่รัก เราตามเมืองแต่ว่าไม่เห็นแต่เช้า จุดเย็นห่วงใย
เขานั่งในกี่ตีน มองไกลๆคิดว่า
สมควร
เช้านี้ที่นครนายก สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด หอยแมงภู่ใบชะพู ผัดพริกขิงไข่ดาว ร้านสามสาวเจ้าเก่า กินประจำเลย แยกสามสาวนะ เนี่ยดูลูกค้าเต็มร้านเลย อร่อยไม่อร่อยดูเอา